สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณเข้าไปทำให้เขารู้สึกยังไงต่อคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย อาจจะไม่เช็คพลังงานของคุณและเขานะคะ ถ้าปกคลิปดึงดูดเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ยังไงก็เป็นพลังงานรวมนะ เขาถามให้เลย คุณเข้าไปทำให้เขารู้สึกยังไงต่อคุณ สองไม้ เจ็ดเหรียญ ไพ่พระ คุณส่งความคิดถึงหาเขาหรือเปล่านี่ อยู่ไกลกัน เขาก็รู้สึกได้นะ รู้สึกถึงความคิดถึงนั้น แต่ว่า ถึงแม้จะไม่ได้เช็คพลังงาน มันมีความรู้สึกมันห่างไกลกันจังเลย อาจจะทำงานกันคนละที่ อยู่กันคนละที่อะนะไพ่พระนี่ต่างชาติได้นะ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาอย่างเงี้ย ต่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ตัวของเขาเองอะมีคำตอบนะ ค้นหาคำตอบอยู่ ได้คำตอบ ค้นหาคำตอบอีก ได้คำตอบ อดทนรอคอย ทำอะไรที่แบบต้องถูกต้อง ทำต่อหน้าไม่ทำลับหลัง รู้สึกว่าถ้าจะทำอะไรให้กับคุณแล้วเนี่ย จะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีงามนะ จะบอกว่าตามขนบธรรมเนียมประเพณีก็ได้ ถ้ารอคอยกันที่จะได้อยู่ร่วมกัน เขาจะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรที่เกินงามอะ พอดีพอดีนะ คือก็ไม่ได้แบบดีเลิศเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบแย่มาก อยู่ในความ balance ความสมดุลความเหมาะสมอะ คุณ ไปทำให้เขารู้สึก พิจารณาใคร่ครวญก่อนที่จะทำอะไรลงไป อดทนน่ะ มันมีคำว่าอดทนมากๆ อดทนที่จะได้พบเจอกัน การเรียนรู้ก็ยังได้เลย บางคนเนี่ยเรียนต่อโทต่อเอก หรือบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับใบปริญญาใบประกาศอะไร แต่ว่าเป็นการเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณ ฝึกระดับจิตยก มาตรฐานของระดับจิตของตัวเอง รอคอยที่จะได้พบเจอกัน เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิด โกรธโลภหลงง่ายนะ อาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้มีโลภมีหลง อาจจะเอ้ย โทสะอะไรอย่างเงี้ย บ่อย หงุดหงิดหัวร้อน แต่คุณจะได้เห็น ว่าเขาเป็นคนที่อดทนมากขึ้น คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ยกระดับจิตวิญญาณ คุณจะสัมผัสพลังงานของเขา เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้ๆเขาก็ได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวถ้าได้มาเจอกันอีก คุณจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นเป็นแมวน้อยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆเขาก็ได้นะ เขาทำให้คุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น เขาอยากจะ เอ่อ เหมือนคนที่ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปในทิศทางที่ที่เหมาะสมมากอะ คุณทำให้เขารู้สึกอดทนกับอะไรบางอย่างของตัวของเขาเองอะ <laughs> แต่เพื่อคุณนะ สิบถ้วย คุณเป็นคนมีความจริงใจให้กับเขาอ่ะ อืม มันทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ฉัน ปล่อยคนคนนี้ไปไม่ได้แล้วนะ ฉันต้องมีอะไรให้กลับคืนอ่ะ เขาอยากจะมีอะไรตอบแทนคุณกลับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องวัตถุเสมอไป มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณ คุณขาดแคลนสิ่งใด คุณคลิกกับสิ่งใดมากกว่า คุณชื่นชอบสิ่งใดอ่ะ อ่า ไม่จำเป็นต้องแบบต้องตุ้มใหญ่เหมือนลอตเตอรี่นะ ไม่ใช่ มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ ความเป็นหนึ่งเหรียญก็จริง แต่มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีหลายเหรียญแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ต้องการวัตถุนะ คุณอาจจะต้องการแค่ สเปซ ความเป็นส่วนตัว ต้องการเวลา บางคนน่ะมีมากเลยวัตถุมีเยอะมาก แต่เพียงแค่ต้องการ ความโล่งๆ การอยู่คนเดียว อยู่เงียบๆ หรืออยู่แค่คุณกับเขาสองคน สามคน สี่คนกับกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น อืม เขาเป็นคนที่ เอ่อ รับรู้ซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณให้ คุณอาจจะให้ความสนิทสนม ให้ความเคารพนับถือ ให้ความรักเขาเหมือนกับ เป็นสมาชิกในครอบครัวเลยก็ได้ เขารับรู้ได้นะ แล้วเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อ่า ค่อยๆดู แล้วก็อยากจะ ตอบแทน หรือถ้าเกิดว่าให้อะไรคุณ ได้ได้เรื่อยๆ เล็กน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานแบบเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ เขาก็จะทำ ให้โอกาส ให้คำแนะนำ คนคนนี้มีความรู้ความสามารถเยอะนะ คิงไม้ เชื่อไหมว่าความเก่งกาจความสามารถของคุณอะมันทำให้เขารู้สึกได้ปลุกพลังงานบางอย่างอะไรในตัวเองขึ้นมา เขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวของคุณ นะเหมือนเห็นตัวเองอะในตัวของคุณ ซึ่ง ก็ได้แต่ เอ่อเฮ้ยมันต้องมีเวลาที่เหมาะสมคือรอจังหวะรอจังหวะแต่พอมาเจอคุณปุ๊บเหมือน ฟ้าบันดาลเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจนะคะจักรวาลเป็นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นใจใช่ละถึงเวลาที่จะต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้สักที คุณไปทำให้เขารู้สึกว่า ไอ้ของเก่าที่เขามีอ่ะมันถึงเวลาที่จะต้องออกมาสำแดงฤทธิ์แล้วนะจะเป็นในด้านการงานก็ได้หรือเขาอาจจะ เอ่อ มีอะไรที่ยังไม่ปลดล็อกก็ได้เหมือนกันแต่เขาสามารถปลดล็อกแล้วเห็นคุณแล้วปลดล็อกแล้วก็พยายามที่จะ เอ่อยกระดับ มาตรฐานชีวิตจิตวิญญาณของเขาแต่ไม่ได้บอกนะว่า ระดับจิตวิญญาณของใครสูงกว่ากันแต่มันเหมือนกับมันช่วยกันอะเหมือน ช่วยเกื้อหนุนกันและกัน เธออาจจะมีฝั่งตรงเนี้ยเยอะกว่าฉันฉันอาจจะมีฝั่งนี้เยอะกว่าเธอเราต่างคนก็ต่างได้เห็นสิ่งสิ่งนั้นมันเหมือนเห็น เห็นศักยภาพของ ของตัวเองในตัวของเขาเขาก็เห็นในตัวของคุณต่างคนต่างมีของเก่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกมาใช้ยังไงให้มันออกมาเป็นประโยชน์ได้กับตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นน่ะแต่พอเห็นอ้าคุณเอาออกมาทำแบบนี้นี่เอ้ยฉันก็มีฉันก็เอามาทำแบบนี้คล้ายๆกัน เออ เหมือนปลุกซึ่งกันและกันเลยนะหกถ้วย Judgment เนี่ย อืม ห้าถ้วย Justice เวลาที่คุณเศร้าโศกเสียใจอ่ะ สิ่งเนี้ยมันทำให้เขาพร้อมที่จะปกป้องดูแล ไม่ใช่ว่ายอมไม่ได้ที่เห็นคุณเสียใจนะแต่ว่าความเศร้าความเสียใจความทุกข์ของคุณเขาจะมีวิธีปลอบโยน เขาจะมีวิธีของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกได้รับความคุ้มครองป้องกันนะรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากนะ เหมือนพ่อแม่ดูแลลูกอะแล้วมันเป็นสิ่งที่มันชัดเจนมันเคลียร์มันถูกต้องมันถูกกับตัวตนของคุณวิธีที่เขาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนอื่น แต่มันเหมาะกับคุณคนเดียว <laughs> พลังงาน The Empress นะ Justice นะเขารู้เขารู้ว่าเขาควรดูแลคุณยังไง คุณทำให้เขามีความรู้สึกว่ากับคุณเนี่ยต้องพิเศษนะ อืม พิเศษลูกชิ้น พิเศษน้ำก็ว่ากันไปนะ แต่พิเศษนะ Strength Lover งูรัดกันเลยเนี่ย หกเหรียญก็มีการช่วยเหลือกันเรื่อยๆ Strength กับ The Lover อะเป็นอะไรที่ขัดนะ คนอย่าง Strength อ่ะไม่ค่อยง้อใคร กำแพงสูงมากนะคะ มีสูงเสียดฟ้าเลยล่ะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอะไม่มีคู่ก็ได้ ฉันอยู่ได้นะ มีความมีน้ำอดน้ำทน อึดแกร่ง อาจหาญเด็ดเดี่ยว มีปัญญาเยอะ ไม่ต้องพึ่งใครอะพึ่งตัวเอง พึ่งพาตัวเองส่วนใหญ่มีแต่คนมาพึ่งนะคะ ตรงเนี้ยเชื่อไหมว่าเขาชอบคุณตรงนี้แหละ <coughs> เขาอาจจะมีเขาอาจจะมีความเป็นสิงห์อยู่ในตัวเขานะ คุณก็มีไม่เกี่ยวว่าคุณจะเกิดราศีไหนลัคนาไหนนะ แต่คุณมีพลังงานเอ่ออาจจะเกิดเกิดขึ้นกับดาวก็ได้นะคะ ดวงดาวนะคะอาจจะมีดาวนักรบ ดาวนักสู้นะคะทีเนี้ยเขาอาจจะมีพลังงานแบบนี้ในตัวคุณ คือคนมันดึงดูดกันนะมันก็เลยกลายเป็น The Lover ต่างคนก็ต่างชื่นชอบความเป็นตัวเองของกันและกันนะคะ ไม่ได้คล้ายกันมาก แล้วก็ไม่ได้ต่างกันมาก ก็ไม่ใช่พลังงานที่ผลักกันนะเป็นมันทำให้ดึงดูดกันด้วยซ้ำเออมันมีความช่วยเหลือพึ่งพากันนะ support กัน จะเป็นเรื่องพลังงาน เรื่องกำลังใจ เรื่องจิตวิญญาณ คือมันคลิกกันไปหมดเลย มันมันดูแบบกลมกล่อม มันไม่มากไม่น้อย คุณไปทำให้เขารู้สึก จากคนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับใครเลยก็ได้นะ แต่ว่าเฮ้ยทำไมชื่นชอบพลังงานคุณจังเลย อืม ชอบแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะ แต่ว่ารู้ว่าควรช่วยเหลือตอนไหนตรงไหนทำยังไง ถึงจะได้ใจคุณมา หากคุณเป็นคนที่ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่อยากเอี่ยวกับใคร ไม่อยากยุ่งอะไรกับใครอ่ะ แต่คุณทำไมรู้สึกว่าผูกพันกับคนนี้จัง มันมีพลังงานหกถ้วยอยู่ในนั้นนะ แล้วมีหกเหรียญด้วยต้องกลับมาช่วยเหลือจุนเจือกันอีกนะคะ จะเป็นพันธสัญญาที่เคยหมายมั่นกันไว้ ให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าเกิดมาชาติภพใดก็อยากที่จะช่วยเหลือจุนเจือกันนะ ไปจนถึงอ่าต่างฝ่ายก็ต่างแบบไม่มาเกิดอีกแล้วอย่างนี้หรือเปล่านะสิบเหรียญ <coughs> คุณอะมีสิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ แล้วก็สิบไม้ เอ่อ พลังงานของคุณคือพลังงานคนที่สู้ชีวิต เป็นนักสู้ อ่า ไม่ว่าชีวิตจะขึ้นจะลง ต่อให้ขึ้นแค่ไหนก็ไม่หลง ต่อให้ลงแค่ไหนก็ไม่ท้อนะคะ ก็เข้าใจเหมือนกับล้อเกวียน ล้อธรรมจักรอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ว่ากันไป เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลงนะคะ แต่ชีวิตคุณก็คือต่อให้ขึ้น ต่อให้ร่ำรวย ต่อให้มีวัตถุมากมาย แต่คุณก็ยังทำงานมีหน้าที่รับผิดชอบเหมือนเดิม ไม่ว่าสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองเขาใครจะลบลาฟ้าฟันอะไร จะลบลาฆ่าฟันยังไง คุณก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง พลังงานของคุณไม่ใช่พลังงานแบบไทยมุงหรือยุ่งยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ คุณจะทำต่อให้ฟ้าดินแยกแตกสลายที่ไหนอะไรช่วยได้ก็ช่วยนะ ช่วยมีจิตกุศลเอาช่วยไป แต่ก็ไม่เคยลืมหน้าที่ของตัวเอง ไม่เคยประมาทกับชีวิตเลย The Wheel of Fortune สิบเหรียญสิบไม้เนี่ย แล้ว The Wheel เนี่ยก็คือว่า ไม่ได้กลัวเอ่อต้องไปแก้กรรมแก้อะไรไง คือ ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเชื่อว่าผลมันก็จะดีมันก็จะตามมา ทำตรงเนี้ยทำเหตุดีๆไป ผลดีมันตามมาอยู่แล้วเชื่อเชื่อในการกระทำนะคะสิบไม้ในการกระทำ ตรงนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าฉันโชคดีมากที่ได้พบเจอคนอย่างเธอ The Fool นะคะ แปดดาบ King ดาบ บางทีคุณก็เหมือนมีพลังงานของความเจ้าชู้นะอืม มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าว่าตะหงิดตะหงิดหน่อยดุดุนะ เวลา เคยสังเกตไหมเวลาที่คุณ เอ่อ friendly เยอะนะ ก็ไม่ได้เจ้าชู้ แต่ว่าเพียงแค่ไม่อยากผูกพันกับใครหรือเปล่าตัวคุณมีทั้ง Strength นะ แล้วก็มีทั้ง The Fool ด้วย ก็ เหมือนคุยได้ทุกคนอ่ะ คุยได้ขอให้แบบมาดีเหอะนะ ขอให้มาดีเขาก็เป็นมิตรได้นะ แต่เขาไม่ยอมที่จะเห็นนะ ไม่อยากเห็น กลัวว่าจะ เอ่อไปอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนกับว่าเราเป็นสถานะอะไรกัน บางคนยังไม่มีสถานะแล้วจะไปหึงไปหวงไม่ได้ไม่งามนะ เขาก็ ก็อยู่ใน ก็อยู่ตาม status ที่มีอ่ะ <laughs> เขาก็ไม่ได้อยากผูกพันอะไรมากเกินเกินกว่าที่ มันคือมันมีความพอเหมาะพองามเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคนที่ยังไม่ได้ มั่นหมายไม่ได้แต่งงานกันน่ะ ต่อให้แบบคนคุยคุยหรือว่าคนพิเศษคนสนิทเขาก็ไม่กล้าที่จะไปหวงไปห้ามไปหึงอะไรนะ แต่ก็แค่ตังหงิดตังหงิดแค่ไม่พูดด้วยแค่นั้นแหละให้สังเกตอาการเองละกัน <laughs> คุณไปทำให้เขารู้สึกว่า สัญชาตญาณของเขาเนี่ยนะ มันก็ใช้ได้เลยแหละนะเฉียบคมแหลมคมเลยความรู้สึกที่คุณส่งมาหาเวลาที่คุณคิดถึงเวลาที่คุณแบบมีพลังงานดีๆให้กับเขาเขารับรู้ได้ด้วยควีนถ้วยนะคะเป็นพลังงานสัมผัสที่ห่วงหาอาทรห่วงใยกันและกันแม้จะอยู่ใกล้หรือไกลก็ มันรู้สึกได้ว่ามันก็เหมือนอยู่ใกล้ๆนะ ภาพความทรงจำควีนถ้วยน่ะจะเก็บความทรงจำดีๆไว้ เอาไว้ช่วยแบบ support เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเอง คุณมีค่านะสำหรับตัวเขาทั้งในด้านของการไปต่อนะคะการสู้นะการแบ่งรับแบ่งสู้และตัวของเขาเองก็เหมือนกัน เวลาที่คุณรู้สึกท้อแท้รู้สึกเหนื่อยเขาพร้อมปกป้องดูแล The Empress Justice ขึ้นมาเลยนะ อืม แล้วเวลาที่คุณกระดีกระด้านะไหมคะที่คุณหลั่นล้าอย่างเงี้ยอืมถ้าถ้าเกิดเกินงามอะไรเงี้ยเขาอย่าทำให้เขารู้สึกแบบไม่สบายใจแล้วกันนะอืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ